สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเช็คโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้นะคะเนมีรถผู้บริหารนะคะมานำเสนอนะคะ มีทั้งหมด สี่ คันนะคะ เป็น Ford Everest ล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ส่วนลดสูงสุดถึง สองแสนห้าหมื่น บาท เรามาดู คันที่หนึ่งกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่นไทเทเนียมนะคะไทเทเนียมราคานะคะ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนลดนะคะสูงสุดนะคะ คันนี้รับไปเลยนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะคัน ถัดมานะคะก็จะเป็นเจ้า Ford Everest เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นไทเทเนียมพัทนะคะ คันนี้ไทเทเนียมพัทจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ มี moonroof นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเต็มๆจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะรับไปเลยนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่งไว้นะคะติดสติ๊กติด Everest นะคะที่ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีคิ้วล้อนะคะนิดหน่อยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ คันนี้นะคะต่างจาก ต่างจากเจ้าไทเทเนียมนะคะ จะอยู่ที่ล้อแม็กนะคะ ต่างกันที่ล้อแม็กนะคะ สีแดงสองคันนี้ต่างกันที่ล้อแม็กแล้วก็ต่างกันที่ออปชันในรถนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษากันอีกทีหนึ่งเนาะว่า ต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาดูรอบๆก่อนละกันเนาะว่าสี่คันนี้ส่วนลดเท่าไหร่ยังไง แล้วสภาพรถเป็นแบบไหนละกันนะคะ คันนี้นะคะแม็กนะคะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ Everest ไทเทเนียมพลัสขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เก้า เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ รับส่วนลดนะคะ ทันที หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสองคันนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ คันสีขาวคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคานะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใหม่นะคะ ไม่มีเลขไมล์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนลดนะคะ รับไปเลยทันที คันนี้เอาไปเลยนะคะ สองแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับ รุ่นนี้นะคะ ก็ลดแล้วก็จะเหลือประมาณล้านลดไปเลย สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายนะคะ คันที่สี่ของเรานะคะ ก็จะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่นไทเทเนียมพลัส สี่คูณสี่เหมือนกันนะคะ จะเป็นไบเทอร์โบเหมือนกันนะคะ สีแดงคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเราติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มสีดำนะคะ คันนี้นะคะ ส่วนลดก็ให้ไปเลยค่ะ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ รถใหม่เลยนะคะ คันนี้ คันนี้เนี่ย ติดฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้ารับก็มีส่วนลดให้เน้นๆเลย สองแสนห้าหมื่น บาท สามารถทักมาทักเนะมาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูเป็นรถครอบครัวไว้สำหรับไว้ใช้ตอนปลายปีนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะมี ช่วงปลายปีก็จะมีออกเดินทางออกทริปนะคะ สนใจนะคะ ส่วนลดเยอะๆ ดาวต่ำดาวน้อยทักเนะมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้แล้วกันเนาะ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ อยากจะดูแคมเปญอื่นๆ ก็ทักมาได้เช่นกันนะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวเนก็ขออนุญาตพาดูรอบๆคันสีแดงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ว่าคันนี้รอบๆจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็คือเป็นรถใหม่รถผู้บริหารใช้นะคะสำหรับ Ford เรามีโปรโมชั่นมาจัดให้นะคะ จะเป็นรถเดิมๆนะคะ เจ้าคันนี้ติดฟิล์มมาอย่างเดียวนะคะ เป็นฟิล์มดำนะคะล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ภายในไม่ได้มีการใช้งานนะคะ สามารถตรวจสอบแล้วก็เข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ สนใจก็มาดูรถก่อนได้เลยค่ะ สี่คันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม่ต้องรีรอแล้วนะคะ รีบจับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ส่วนลดหนักๆขนาดนี้ Ford จัดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถดีราคาประหยัดนะคะ ก็เป็น Ford Everest ทั้งสี่คันนี้เลยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เนขออนุญาตเนาะจบคลิปอุ้ยไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย